อีกหนึ่งข่าวอื้อฉาวเกี่ยวกับราคายางที่ตกต่ำครับเพื่อนๆครับ นั่นก็คือ ยางพาราเถื่อนครับ ยางพาราเถื่อนคืออะไร ยางพาราเถื่อนคือยางพาราที่นำเข้าจาก เพื่อนบ้านนะครับตะเข็บชายแดนนะครับ อย่างเช่นเมียนมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับการนำเข้า ยางพาราเถื่อนนั้นนะครับ เป็นการนำเข้ายางพาราที่ไม่ผ่านศุลกากร หรือว่าไม่ผ่านการเสียภาษี ซึ่ง พ่อค้าก็จะซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่า ราคายางจริงในบ้านเรานะครับทำไมเขาถึงซื้อเข้ามาทำไมเขาถึงซื้อราคายางที่ต่ำเข้ามานะครับ มันก็เหมือนน้ำมันเถื่อนแหละครับเพื่อนครับ น้ำมันบ้านเราขาย 30 นะครับ ถ้าเป็นของเพื่อนบ้านเขาขาย 16 บาท 20 บาทอย่างนี้นะครับ มันถูกกว่ากันนะครับ เมื่อนำยางพาราจากต่างประเทศเข้ามาแล้วนะครับ ก็นำมาเพื่อที่จะมาสวมผลผลิต เพื่อที่จะรับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับจึงทำให้นะครับราคายางของเรานะครับ ผันผวนนะครับ ฉะนั้นนะครับยางเถื่อนนะครับ เป็นสาเหตุทำให้ราคายางของเราราคาต่ำลงนะครับ ถ้าไม่มียางเถื่อนนะครับ หรือว่ารัฐบาลสามารถปราบได้นะครับ เกี่ยวกับยางเถื่อนนะครับ ราคายางของเรานะครับ จะดีขึ้นประมาณ 5 บาทนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ นายกเศรษฐาทวีสินของเรานะครับ ก็ได้สั่งการให้จัดการเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุที่เป็นข่าวอื้อฉาวนะครับ เกี่ยวกับราคายางที่ตกต่ำณตอนนี้นะครับเพื่อนมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆชอบกดถูกใจและกดติดตามเพจไว้ครับ